สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องน็อตน้อยพาเพลินนะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยนะครับ หรือมาเล่าเรื่องผีนะครับ วิญญาณเฮี้ยนต่างๆที่ผมได้เจอได้เจอมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านของผมนั้นอยู่ติดกับวัดนะครับ ผมนี่นะครับเกิดมาก็อยู่กับวัดเลยนะครับ ติดกับวัดนะครับ หน้าบ้านผมก็จะเป็นวัดนะครับ เดินไปประมาณห้าร้อยเมตรก็จะเป็นเมรุนะครับ ผมก็ได้อยู่กับสัปเหร่อหลายต่อหลายคนนะครับ ได้ไปช่วยเขาทำในการทำศพนะครับ ในการเผาศพนะครับ ก็ได้ไปพลิกศพไปศพมาก็ไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งความกลัวของผมนั้นมันไม่มีมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ การนะครับการเผาศพนะครับ โอ้ตรงวันต้องไปดูกับตาสองทุ่มนะครับ ก็ต้องตื่นมาไปดูศพนะครับ ว่าไปพลิกศพว่ามันไหม้หมดไหมนะครับ หน้าศพของคนเรานะครับ จะไหม้หน้าที่สุดก็คือหน้าท้องนะครับ จะมีตับไตไส้พุงจะไหม้ช้าที่สุดตรงหน้าท้องครับ เพราะว่ามันมีน้ำนะครับ เข้าไปพลิกศพกับพลิกเขี่ยนะครับกับตานะครับ เรื่องวิญญาณซ่อนเร้นนะครับก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ แต่ผมนั้นไม่เคยเห็นนะครับ ตั้งแต่เกิดมา ถ้านะครับผมจะบอกว่าการเผาศพนี่นะครับ โอ้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ซึ่งผมนะครับต่างๆก็ไม่เคยเจอผีหรืออะไรต่างๆนะ ใครเคยเจอก็เล่าให้สู่กันฟังได้นะครับ แต่สำหรับตัวผมนี้นะครับ ไม่เคยเจอมานะครับ ตั้งแต่อายุหนึ่งขวบจนถึงสิบเจ็ดปีนะ บ้านก็อยู่ติดวัดเข้าวัดเข้าวาสองสามทุ่มก็ยังเดินไปเมรุได้นะครับ ไปนอนอยู่เมรุก็ไปนอนมาแล้วนะครับ เอาละครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็จะมี อี พี สองนะครับ ถ้าใครชอบก็จะไม่มีแล้วนะครับ ขอบคุณครับ